สวัสดีค่ะ ช่อง Madam Cactus นะคะ วันนี้ปุ๊กจะมา แนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับ มือใหม่ที่หัดเลี้ยง cactus นะคะ ว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างในการ ที่จะเลี้ยงน้อง cactus ของเรานะคะปลูก cactus ของเราให้น่ารักหรือเป็นงานอดิเรกนะคะ ดูสิคะว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยเราก็ต้องมี cactus นะคะ เราซื้อมาจากตลาด อะไรก็ได้นะคะ cactus มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย อันนี้เป็นหูกระต่ายนะคะ ยกตัวอย่างหูกระต่าย คอนโดนางฟ้านะคะ อันนี้โลบีเวียนะคะ เราต้องมี cactus ก่อนอันดับแรก ทีนี้พอมี cactus แล้วอุปกรณ์ถัดมาก็จะเป็นอะไรแน่นอนค่ะ ก็คือกระถาง นะคะ กระถางอะไรก็ได้ อันนี้เป็นกระถางขนาด2 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นกระถางพลาสติกทั่วไป ใบหนึ่งก็ประมาณสัก2 บาท 50 3 บาทอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเป็นกระถางปูนพลาสเตอร์ กระถางดินเผาก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ อันดับต่อไปเราต้องมีดินปลูกค่ะ นี่ดินปลูกนะคะ ดินปลูกเนี่ยปุ๊กซื้อมาแบบที่เขาผสมแล้วนะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ50 บาท 60 บาทนะคะปุ๊กซื้อมาจากน้องที่เขาปลูก cactus แล้วเขาก็ผสมดินขายนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดสะดวกจะผสมเองก็ได้นะคะ ใน YouTube หรือใน Google ก็มีวิธีบอกนะคะว่า เราจะต้องผสมดินยังไงกันบ้างนะคะ ไข่ปลาเม็ดเล็กๆนะคะ แบบนี้เวลาเราใส่นะคะ เราก็ใส่ประมาณ 4-5 เม็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสตาร์เกอร์จีค่ะสตาร์เกอร์จีคืออะไรสตาร์เกอร์จีก็คือ ยาไล่แมลงนะคะ ไล่มดไล่แมลงไม่ให้มากัดกิน ต้น cactus ของเรานะคะ ลักษณะข้างในนะคะ จะเป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ สีชมพูผมมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นเม็ดเล็ก ๆ สีชมพูแบบนี้ เวลาเราใส่เราก็ใส่นิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เห็นไหมคะ แบบนี้ เวลาเราใส่เราก็ใส่ประมาณ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ในท้องตลาดนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นแบบกระปุกเป็นแบบซองเล็กซองใหญ่ขายเยอะแยะมากมายนะคะ อันดับถัดมานะคะ ที่เราควรมีก็คือกรรไกรเอาไว้ตัดแต่ง นู่นนี่นั่นนะคะ ตัดกากมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือจะตัดต้น cactus อะไรอย่างนี้ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะคะ เราเอาของที่เรามีอยู่แล้วในบ้านเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ นอกจากเรามีกรรไกรแล้วเราก็ควรมีมีดค่ะ คนอื่นอาจจะใช้เป็นมีด คัตเตอร์ มีดปอกผลไม้อันเล็ก แต่ว่าปุ๊กชอบเป็นมีดแกะสลักนะคะ เพราะว่ามันคมแล้วมันก็ใช้ได้ถนัดมือนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุดอุปกรณ์พวกพลั่วค่ะพลั่วตักดินนี้นะคะ เอาไว้ตักปุ๋ยก็ได้นะคะ ตักดินก็ได้นะคะ แซะต้นไม้เวลาเราปลูกใหม่ก็ได้นะคะ ปกตินะคะ ที่จริงเวลาใช้เนี่ยใช้แค่2 อัน อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยพลั่วเนี่ยนะคะ ยังไม่เคยใช้เลย แต่ว่าซื้อมามันเป็นเซ็ตขายใน Lazada ในเพจ cactus นะคะ มันจะมีขายเป็นชุดๆ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพู่กัน พู่กันวาดรูปก็ได้ค่ะ อันนี้มีแปรงสีกับพู่กัน ปุ๊กจะเป็นคนที่รักความสะอาดนิดนึง เวลา cactus มันสกปรกก็จะเอาแปรงสีเนี่ยไปปัดฝุ่นมันหน่อยนะคะ ส่วนพู่กันเนี่ยเอาไว้สำหรับอะไร ไว้สำหรับ ผสมเกสรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีผสมเกสรในคลิปถัดไปนะคะ ว่า มันทำยังไง จริงๆมันไม่ได้ยากเลย ถ้าต้น cactus ของเราเนี่ยออกดอกพร้อมกัน2ต้น เราก็แค่เอาพู่กันไปปั่นเกสรนะคะ เกสรตัวผู้ผสมเกสรตัวเมีย มันก็ติดแล้วค่ะ มันไม่ได้ติดยุ่งยากอะไรมากมายนะคะสำหรับมือใหม่เราก็ลองผิดลองถูกของเราไปนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เราสามารถทำ ด้วยตัวของเราเองได้ อันดับต่อไปนะคะ ก็คือแหนบหรือ โคเซตนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่คีบน้ำแข็งก็เอามาประยุกต์ในการเป็นอุปกรณ์ cactus ได้ก็คือเอามาหนีบต้นไม้แล้วก็ปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นคอเซตนะคะ เป็นอันเล็กๆ เอาไว้ผสมเกสรหรือเอาหนีบ cactus หรือหยิบหินเล็กหินน้อยออกหยิบต้นออกจากกระถางก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น name tag นะคะ name tag เป็นลักษณะตาเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สี่เหลี่ยมยาวตรงปลายแหลมแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ในเพจที่ขาย cactus ทั่วไปหรือในร้านขายต้นไม้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการประหยัดก็ตัดขวดน้ำนะคะ หรือกระป๋องนม ไม่ใช่กระป๋องนมกระป๋องแป้งที่เราใช้หมดแล้วนะคะ เอามาตัดแล้วก็ให้มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ เอาไว้จิ้มที่ต้น cactus หรือเป็นขวดน้ำใสๆแบบนี้ก็ได้ ตัดให้มันเป็นลักษณะแท่งยาวแบบนี้ แล้วก็หัวแหลมเพื่อที่จะจิ้มลงไปในกระถาง cactus เราได้นะคะ เอาไว้ทำอะไรคะ อันนี้ก็เราก็จะไว้บอกโค้ดว่าเนี่ยคือเขาคือพ่อกับแม่เขาคือใครในกรณีที่เราผสมเกสรเขาแล้วก็เพาะเป็นเมล็ดแล้วเผื่อเราลืมจำไม่ได้เราจะได้รู้ว่าอันนี้คือต้นแม่คือใครต้นพ่อคือใคร หรือเอาไว้เขียน เตือนความจำเราก็ได้ว่า cactus ต้นนี้มันชื่ออะไร บางทีเนี่ยชื่อมันเรียกยากยิ่งเป็นภาษาอังกฤษเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เขียนมันไว้แล้วก็ mark มันไว้ แล้วก็พอนานๆไปเราเห็นบ่อยๆเราก็จะจำได้เองนะคะ นอกจากเรามี name tag แล้วเราก็ควรที่ต้องมีปากกาเขียนซีดีหรือปากกาที่ลบไม่ออกนั่นเองนะคะ อันนี้คือปากกา Sharpie นะคะ เป็นปากกาที่เอาไว้เขียน name tag เพราะว่าถ้าเราใช้ปากกาเมจิกทั่วไปเนี่ยเวลาเรารดน้ำต้นไม้นะคะ มันก็จะทำให้แบบตัวหนังสือเนี่ยเลือนจางหายไป ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปติด name tag ไว้นะคะ เราต้องหาปากกาแบบนี้ไว้ใช้ อันดับถัดไปนะคะ ก็คือไม้บรรทัด นะคะ ไม้บรรทัดที่ลักษณะเป็นแบบนี้ เอาไว้วัดหัว ไว้วัดขนาดของต้นไม้ของเรานะคะ ว่า ตอนเราซื้อมาเนี่ยมัน3 นิ้วนะ6 เดือนผ่านไปมันขึ้นมาเป็น4 นิ้ว มันใหญ่ขึ้น มันเล็กลง มันยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็เอาไว้จด record ของเราเอง หรืออนาคตเราอาจจะแบบขยายพันธุ์ขาย ในเพจหรือโชว์เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่นะคะ อีกอันนึงที่ไม่มีโชว์ก็คือถุงมือ ถุงมือเนี่ยบอกเลยก็เป็นส่วนสำคัญในการเป็นอุปกรณ์ในการปลูก cactus นะคะ เพราะว่ามันป้องกันหนามจากต้น cactus เนี่ยนะคะ จิ้มมือเรานะคะ แต่โดยปกติส่วนตัวเวลาปลูกไม่ค่อยใส่ เพราะว่าเป็นคนลุยๆขี้เกียจจะใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยก็คือต้น cactus ที่แบบไร้กาจมากที่สุดเลยก็คือ เป็นใครเป็นไม่ได้นี่ค่ะหูกระต่ายเห็นต้นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ เวลาหนามมันโดนเราเนี่ยโอ้โหคันลึกคันไม่ใช่แค่2วันนะคะ ประมาณ7วันอย่างต่ำนะคะ แล้วก็แบบเป็นน้ำใสๆพองๆ แล้วก็แบบต้องเกาจนน้ำมันแตกออกมามันถึงจะหายคันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำเพื่อนๆว่าใส่ถุงมือดีกว่านะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาคันหรือเจ็บปวดทีหลังนะคะ ค่ะ เบื้องต้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับในการปลูก cactus นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะมีเยอะกว่านี้หรือมีน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ที่เราสะดวกเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องตาม ปลูกทุกอย่างนะคะ แต่ก็เบื้องต้นก็คร่าวๆก็มีแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ